ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมนี่วันนี้ผมมีนี่ครับผมนี่วิวปั๊มนะฮะวิวปั๊มกับอ่าลูกโป่งครับผม พี่น้องคิดว่าลูกไหนจะแตกกันก่อนนะผมคือผมเนี่ยจะเอาลูกโป่งเนี่ยวางไว้ที่พื้นแล้วจะเอาวิวปั๊มแบบเนี้ย ยิงใส่นะผมไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะผมอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินทนมา มาเอาดับแรกนะผมนี่ลูกโป่งของเราแล้วกับวิวปั๊มนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาลูกโป่งเนี่ยวางไว้ตรงนี้เลยนะฮะอุ๊ยไม่รู้ว่ามันจะแตกก่อนหรือเปล่าพี่น้องคิดว่าสีไหนจะโดนก่อนนะฮะนี่ แบบนี้เลย ใกล้ๆแบบนี้เลยนะฮะ จากนั้นครับผมนี่วิวปั๊มนะฮะผมมาเรามาแกะใส่เลยนะครับผม พี่น้องเราเอาไกลสักเท่าไหร่ดี นี่ผมอ่ะนี่อยู่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราถอยมาสักประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ครับผมมาเดี๋ยวเรามายิงด้วยกันนะผมโอ้โหไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าวะพี่น้องคิดว่าโดนไหม อ่านี่ไง มานะ วันนี้ไกลอยู่นะ มา โอ้โห ตัวนี้เกือบจะไปได้ดีแล้วว่ะแต่มันก็ ยังไม่สุดว่ะ เอาใหม่ครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาใกล้ๆประมาณนี้ดีกว่านี่ไงโอเคนี่ ลูกโป่งอยู่นี่นะผมอ่ะ มา โอ้โห โอ้โห พี่น้องครับตอนนี้ก็คือ นี่ คือจริงๆนี่มันโดนสีเขียวอยู่นะมันโดนแล้วก็มันกระเด็นเข้ามาแล้วก็สีชมพูมันแตกเลยผมอ้าวโอ้โห สีที่แตกก่อนก็คือสีชมพูนั่นเองนะผมโอ้โห จริงๆผมก็มีสีที่ผมเลือกไว้ในใจอยู่นะก็คือสีน้ำเงินอ่ะเออ มา เดี๋ยวเรามาใหม่รอบนึง อ่าสองลูกนี้ ผมคิดว่าน่าจะสีเขียวก่อนอ่ะอ่ะมา มา โอ้โห ไปไกล โอ้โห ไกลเกินอ่ะพี่น้อง มันไปทะลุไอ้นี่เลยอ่ะสองสองตัวไอ้นี่เลยตรงกลางนี่เลยอ่ะอ่า โอ้โห เออ ไม่น่ารอดอ่ะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเรามายิงจัดทานเอียนมาสักห้าสิบ มา โอ้โหโอ้โหแม่ง เย็ดโด คือมันโดนสีเขียวแล้วเฮ้ยมันโดนสีน้ำเงินแล้วก็กระเด็นใส่ผมอ่ะโอ้โห เออมันเด้งกลับมาเลย โอ้ ผมคิดว่าลูกโป่งสองลูกนี้ไม่น่าแตกแล้วล่ะ อ่ะ เอาใหม่ลูกโป่งมันเคลื่อนที่ว่ะพี่น้อง เราต้องให้มันอยู่แบบว่าไม่ต้องให้เคลื่อนที่อ่ะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันโอ้โห โอ้โห ตกใจหมดเลยโดนละโดนยาก เออเอา อ่ะแบบนี้แล้วกัน โอ้สีเขียวได้แตะ ได้แตะ อ่าเรียบร้อยแล้วไม่ได้แตะจากวิวปั๊มนะฮะ แต่แตะจากที่ผมเอาไปวางแล้วก็ มันโดนอะไรวะ มา อันนี้สิบนัดนะมีนี่นะ มาเมื่อกี้กระเด็นใส่กลับมาผมเลยวะ รอบนี้เอาใหม่ครับผม อุ้ยไม่น่าโดนอะ เอาแบบว่าพุ่งเลยดีกว่า โอ้โห ฮู้ไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวเราลองมาจุด จุดใส่ที่นี่ดีกว่า คิดว่าเสียงระเบิดมันจะทำอะไรได้ไหมอ่ะ อ่ะแบบว่า จิ้มไว้แบบนี้เลยนะ นี่อย่างนี้เลย โอ้โห มัน โอ้โห มันแตกตั้งแต่ไอ้นี่ไงตอนที่มันวีดแบบ เสียงมันมาแล้วอ่ะพี่น้อง ดูฮะ นะผมโอ้พี่น้องครับเป็นไงบ้างครับผมนี่ ไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยยังเหลือให้ผมเร่งอีกเยอะเลยโอ้โหคือ เออมันโดนไอ้ลูกแรกที่แตกก็คือสีชมพูนั่นเองนะผมนี่จากน้ำสีเขียวนี่คือผมได้ ทำการแบบว่ามันมันแตกเองอ่ะพี่น้องคือแบบว่า เออวางไว้ไปถูกที่ยาคาพอดีนะผมส่วนสีน้ำเงินก็โดนสะเก็ดของวิวป่ามนะผมโอเคก็จะประมาณนี้ผมนี่ นี่คือ สถานที่ผมทดลองจุดที่สองนั่นเองนะผมโอเคคลิปนี้หากใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ